นะครับ ตัวละครตัวที่สองก็คือตัวพูดบริษัท ต้องแม่น ต้องไหลลื่น ต้องกระชับฉับไว คำถามคือเราตรวจสอบตัวเราเองนะคนที่พูดบริษัทในทีมเราใครแม่นแล้ว อีกนะ ออกจากคนพูดบริษัทแล้วสินค้าเป็นไงฮะสาธิต
โอเค เดี๋ยวไปเถียงกันบนนั้น
ต้องรวดต้องเร็วต้องฉับไวอ่ะ
เร็ว ใช่
1 ชั่วโมงต้องเอาให้จบ เหมือนกับพวกเราประชุมออนไลน์เห็นปะ
อืม
บริษัทสินค้าแผนภายใน1 ชั่วโมงถ้าเกินเต็มที่อาจจะเกินได้แค่5 นาที
ตั้งเวลาไว้
เพราะมันไม่มีใครจะมานั่งฟังเราเราหงอยเลยกันแต่ที่นี่มันอยู่2
ไม่ฟังทั้งวัน
ชั่วโมงได้เพราะมันเป็นสถานที่เรา
ใช่
มันมีแอร์
เพราะเราต้องเรียน
กลับไม่ได้
ใช่เพราะฉะนั้นคนที่เป็นวิทยากรสินค้าเนี่ยนะครับ30 นาทีต้องจบหมดทุกตัว สาธิตด้วยพูดด้วย ใช่สินค้า คำถามคือถ้าเราอยากจะออกเขาอ่ะในทีมเรามีคนแม่นขนาดนั้นหรือยัง ถ้าไม่แม่นทำไงฮะ
อืม
ก็ต้องกลับฝึก เฮาถึงจะมีประสิทธิภาพ ไม่งั้นเห็นบอกว่าเอ้ยเติบโตจากเฮาออกไปแล้วก็ไปเถียงกันอยู่ พูดก็นึกได้บ้างนึกไม่ได้บ้าง
ก็แบบนี้
คนก็จะฟังเราหรือไม่ฟังก็อ่านเกมไม่ออก
อืม
เขาเดินวุ่นอยู่ก็อ่านเกมไม่ออก สุดท้ายอุตส่าห์ไปเลี้ยงกาแฟเขาอุตส่าห์บางที่ไปต้องไปเสียค่าเช่าสถานที่
ไม่ได้เลยนะ
เสียฟรีไหมครับ
ฟรี
ฟรี
เสียฟรี
เดี๋ยวขอก่อน
เสียของ
บริษัทงานเสียเวลา
ใช่
ก็อย่างนี้สิเนาะใน1 ชั่วโมงอะเราตั้งเวลาสมมติว่าเราสามคนเราก็แบ่งเวลากัน
ใช่กี่กันต้องพูดให้เร็ว
ใครกี่นาที
คือต้องเซตเวลาไว้ก่อนคนที่หนึ่งจะพูดกี่นาทีคนที่สองพูดกี่นาทีแล้วก็
ใช่เซตก่อน อ่า
วิทยากรตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งคือตัวพูดแผน
การตลาด
ใช่
เวลาจากเขาก็ต้องพูดเหมือนเรามาเรียนนั่นแหละ OPP
ผู้นี่คือ POM ย่อ POM ออกไปทำ
OPP เออ POM มานั่นแหละ
แต่คือให้มันเร็ว
เป๊ะเลย
ให้มันกระชับ
ๆอืม
แล้วเสร็จแล้วในขณะที่เราพูดเนี่ยเราต้องวิเคราะห์คนที่นั่งฟังอย่าลืมว่าแม่ใหญ่แม่ป้า
ว่าใครคน อืมคนแก่
ถ้าเป็นจำนวนมากจะ
บางที
อืม
ไปพูดแผนยืดได้ไหมฮะ
ไม่ได้
เราต้องอ่านเกมตลอดเหมือนกับไอ้พวกนักร้องคนฟังเขามีอารมณ์แบบไหนเขาจะต้องปรับตัวให้ได้ตลอดเวลา นั่นคือวิทยากรคนที่หนึ่ง MC 2 บริษัท 3 สินค้า 4 แผน
ผู้บริษัท สามสินค้า สี่แผน
และสุดท้ายก็มีวิทยากรถ้าเป็นไปได้ก็ตัวที่5ก็คือตัวแชร์ความสำเร็จสั้นๆ
ใช่ค่ะใช่ ทำยังไงถึงได้ตำแหน่งทำยังไงถึงได้รถทำยังไงถึงได้เที่ยว
ใช่ ใช่ทั้งหมดภายใน1 ชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงเลยนิดหนึ่งก็ได้สัก5 นาที10 นาที
ไม่ใช่แต่ถ้าเกิดว่าตัวเราไม่พอสมมติว่าตัวเรามีแค่2
ไม่ให้เกิน
คนคนที่เป็น MC พูดบริษัทด้วยได้ไหม
ได้
ได้ คนที่เป็นสินค้า
พูดแผน
พูดแผนด้วยได้ไหม
ได้
ได้
ก็เหลืออีกคนหนึ่งพูดสำเร็จ
เหลืออีกคนหนึ่งไว้พูดสำเร็จ แต่ถ้าเกิดว่าเราไป2 คน
อือฮึ พูด
คนที่หนึ่งเป็น MC
บริษัท
พูดบริษัทด้วย
สาธิตด้วย
พูดสินค้าด้วย
อือฮึ
ได้ไหม
ได้
แต่ถ้าเป็นไปได้อย่าให้เกิน2ล็อก
ใช่
บรรยากาศมันจะเบื่อ
อืม
คนคนเดียวพูดนานคนก็จะเซ็ง
เอาบริษัท เอา MC บริษัท
ใช่
และสาธิตสินค้าอีกคนหนึ่ง
ใช่
จับแผน
เราพี่อย่าให้ต่ำกว่า
จับแผน
แล้ว
สามสี่คนนะ
เราก็วนมาพูดคนสำเร็จวนมาอีกรอบหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าเรามี2คนเราแผนปุ๊บเราก็แชร์ความสำเร็จไปเลย
อืม
สุดท้ายเราปิดเลย ใครจะซื้อของใครจะสมัคร แล้วมันก็จะเหลือไอ้คนที่คนอื่นหนีกลับไปหมดแล้วจริงไหม
อืมก็เลยคนนักธุรกิจและยืนกับเรา
ไอ้นั้นแหละที่จะต้องเอามานั่งคุยกันนั่งเคลียร์กัน
เพชรเอามาคุยเพชรมาเกียร์อะไร
เอามาเจรจา
เอามาเจอนะ
เพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้สิ่งที่เราคุยกันทุกท่านครับผมเองก็จะเริ่มทำคือรอไม่ได้แล้วตายแน่นอนเลยไม่ได้เป็น
อืม
RGD หรอกเพราะว่าทำด้วยออนไลน์มาหลายเดือนแล้วเฟลไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าวิธีการที่หนึ่งไม่ได้ก็ต้องกลับมาวิธีการเดิมไหมน้องเบล
ใช่
ใช่
วิธีการมี108 เนี่ย
ออกภาคสนาม
ใช่ใช่
ก็ต้องกลับแบบเดิม
ไลฟ์ สาธิต
ซึ่งนอกจากผมกลับมาแบบเดิมแล้วผมมานั่งวิเคราะห์แล้วพวกเราจะโตได้ หนีไม่พ้นครับ
อืม
เพราะว่าหนูไม่ได้ขับมา2 เดือนแล้วนะไม่ได้สาธิตมา2 เดือน
ใช่ไหมใช่ไหมนี่ก็อยากเล่นออนไลน์
ไม่ได้สา ไม่ใช่ว่าอยากได้อะไรทีมมันอยู่ไกล
เออ
ทีมนี้เราไม่มีแล้วพี่เอ้ยก็ไม่มีทีมเหมือนกันให้เราไปช่วยมันก็เลยแต่สาธิตแต่เราสาธิตของเราได้อยู่แล้วเพราะเรามาคุยกันบ่อยไงในการสาธิตกับพวกแขนเรา
เออ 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 แต่ที่ผ่านมาเท่าที่เราพวกเราไปเนี่ยมันเป็น1 ต่อ 1มันล้าสมัยแล้ว
อืมใช่ใช่มันต้องคุยสายคน
ใช่ใช่ใช่
เราต้อง1 ต่อ 5 1 ต่อ 10
ใช่
อืม
โดยใช้กลยุทธ์โฆษณาประชาสัมพันธ์มีกาแฟไปเลี้ยง
อืม
ตั้งแต่ช่วยพี่หยุ่นไป1
มีของไปแจก
เดือนเนาะก็ไป1 เดือนก็ไม่ได้ทำเลย
ใช่
ไปช่วยสองสาวนี่ไม่ได้ทำเลย
แต่ถ้าไม่ได้ทำเราก็มีสายอยู่แค่นี้
ใช่
มันทำให้เราโตไม่ได้
โอ้ไม่ได้
พอโตไม่ได้มันก็ต้องกลับมา return ใหม่
ใช่ต้องออกคุยใหม่
เออ
ตอนนี้มาคุยกับอัพแล้วว่าเราต้องออกคุยนะหลังข้าวเสร็จเราต้องคุยแล้ว
เออ พี่โอเค